กินเนาะโดนๆกินเถอะเนาะ
เฮ็ดบ่ได้ผมสามเดือน
อ่ะ
ตั้งแต่เขาพรรษา บ่
อืม
ในมือไม่หลังมันยังเปื่อนมัน
นี่ นี่
แซ่บ
นี่คนดี
โอ้ย
จัดให้พี่น้องกิ่น
นี สวัสดีครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ครับอีสานออดหลอดอีคือเก่าแต่ว่าใส่เสื้อยังมาหาเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวไปปลูกต่อปลูกไว้
อัน
ให้มันขึ้น
พี่น้องจิบ่ได้เห็นหน้าเห็นตาเรามาด้นเหรอเด้พี่น้องเอ้ยเอาล่ะครับผมบ่าวเอกเฮาครับผมพี่น้องครับ
สวัสดีครับผม
เอฟ ซี เพิ่นถามหาอยู่
<laughs> มามากินก่อยครับ
โอเคครับผมพี่น้องครับ
อ่าสวัสดีครับพี่น้องทุกคน
โอ้ยย้อนแสง
มื้อนี้จุดจวดในจักหน่อย
ไอ้ดาบเฮาครับผมพี่น้อง
สวัสดีครับ
ท่านนันกาต้าได้ครับผมครับผม
เจอเต้ว่าง
เดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมกล้องกันเด้อพี่น้องเด้อบ่าวเอกเรามาเมียนรถเราครับผม ช่วงนี้ กำลังเมียนรถกันเฒ่าแก่เฮาก็เมียนรถดำ
บ่มีหา ก็ไป ไม่หา
แล่นเข้าครับผม
ขอให้หากันเนี่ยเรื่องราวเลย
บ่าวเอกเฮาก็ เมียนรถเกี่ยว
ครับมาพี่น้องมานี่ค่อยค่อย เพิ่นมาว่าท่านเดี๋ยวคนพากันไปใส่เบ็ด ไปแต่ร้อยกินครับเฒ่าแก่แล้ว เนาะเฒ่าแก่เนาะ
อืมของเสียบเนาะ
บ่
เห็นแล้วน้ำลายแตกจากเลยเด้อ
เดี๋ยว อันเปิดศักราชมื้อใดครับเปิด
วันที่สามครับสามพฤศจิกา
สามพฤศจิกาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับตอนนี้กำลังเฮ็ดกำลังแต่งรถอยู่
กำลังกำลังตกแต่งรถ
เปิดไปได้ครับเปิดสักอะไรไปได้ครับ
วันที่สามพฤศจิกาครับเกี่ยวเกี่ยวเขาครับ
ไม่เห็นยังครับ จักแล้วว่าจะเปิดอย่างอื่น ไม่ได้เปิดอย่างอื่นครับ
ว่า เปิดอยู่เปิดอยู่
ตกใจเบิดเลยว่าเปิดอะไรเปิดทำเนี่ยนะ
บ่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 
มื้อนี้เมนูอาหารสิงโตครับผม
ครับผม เอาได้
อู้คือใจดีป้อน
ผมเพิ่งมาใส่เบ็ดกับลุงแบงมาล่ะเมื่อกี้
ไอ้กินฮักได้นี่ เห็นบ่ฮักบ่ตังให้เลย
นี่ นี่นี่ล่ะนี่
โอ้ยอะไรเลยนะ
โอ้ย
นี่ สุดยอดเลย
ในหลังก็ลืมนา
ไอ้ฮักได้นี่มันมีตับพร้อมได้นี่
ฮึบ
อืม
เป็นจังได
แซ่บอ่ะเนาะ
ตับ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 บ่
แซ่บคือเก่า
ฮะจักตับดิสามตับ
สามตับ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 
ตับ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 
เอาครับครับ
ตับตับตับ
มันยืดป่ะครับคือพนักครับ
มันลมมันเย็น หนาวครับ
ลมมันเย็น
สวัสดีครับผม
เออโอ้ย
ไม่เอาเอียงนี่หิวเอียงมานี่
โอ้ย
ของฝากครับ
ของฝาก
อันนี้สร้างสร้างยังก่อนนะสังคมในตำนานบ่
แกหนาวแกหนาว
ตามคนในตำนาน
เออ
สร้างในตำนาน
สร้างในตำนาน
ผมยังมีชีวิต
บอกก็ ใครในละคนรูปหล่อเนี่ยนะ
น้องครับมื้อนี้เมนู
พุ่ง
โมเมนต์สรพงษ์ครับ
อาหารสิงโตครับผมพี่น้องครับ
สงสัยถ้าเป็นอนุสรณ์
ผมสิมาสาแหน่จักหน่อย
อนุสาวรีย์แสดงว่ามันมันหมดชีวิต
บ่จักหน่อยแล้วมาสาหลายเติบละ
ตัวนี้โมเมนต์สรพงษ์ครับสรโค
สื่อนกเขาอยู่
ตัวนี้เป็นอ่อมครับผม อ่อมใส่ ผักสไลด์ใส่ดอกบะอื้อครับผมพี่น้อง จวดเลย
จวดจวด
เดี๋ยวผมซื้อสมหน้า
เขาเห็นว่าใส่ถ้วยมากินนี่
นะ
ต้มนี่บ่
ใส่ขี้เพียนะผมได้
ไง
หรือเพียพ่อ
ต้มนี่ บ่อันปานใด
บ่เอกเราอายหน้าอายตาไปโดนแห่ง
เอาถุงมา
ธุรกิจเรารัดตัวให้ครับผมพี่น้องครับ
ธุรกิจละตัวเอง
เอาถุงมาห่อเมื่อเฮา
เสาร์อาทิตย์เรานี่ซักอย่างเดียว
ตอนนี้มันกำลัง
แล้วดิ
อ้วน
เพิ่นเพิ่น
ซักบ่
เพิ่นสร้างเพิ่นเพิ่นสร้างให้ลูกน้องเพิ่นสร้างเสร็จฝาแล้วตอนนี้
ซักมือบ่ ซักมือซักเครื่อง ฮะซักมือบ่
ซักมือครับซักเครื่องซักเครื่องซักเครื่อง
ว้ายซักเครื่องว่าซั่น
เออ
โอ้ยถ้าซักมือแล้วโอ้ยคิดยากอยู่
นี่แหละครับผม เหตุผลที่เราบ่ค่อยได้มาเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เราก็ ธุรกิจของเราเด้อพี่น้องเด้อ
ธุรกิจลายธุรกิจลาย
ธุรกิจเราหลาย
ซัก
มันตอนนี้ก็สิมาเกี่ยวเขาอีก
มาดูได้บ่
อ่าช่วงเกี่ยวข้าวนี่สิได้พ้อกันดูอยู่ครับผมพี่น้องครับ
เอากันดู
มาอยู่บ้านเป็นเดือน
ช่วงเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อย่างหนูย่างหยังอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนากัน
โอ้ กระดูกดิน
มาครับผมพี่น้องครับ
เห็นไหม
สามเดือนเลยบ่ได้
จวดจวดเฮาคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะ
ว่ามันบ่ค่อยได้กินเนาะโดนๆกินเถอะเนาะ
เฮ็ดบ่หลายผมสามเดือน
อ่า
ตั้งแต่เขาพรรษา
บ่
อืม
เนี่ยมือไม่ได้หลัง
นี่
ยังเปื่อนมัน
นี่
แซ่บ
นี่คนดี
รถร้านออกบัวมา สุดท้ายเลย
บัดนี้ก็ไอ้กับมาพออีกช่วงออกพรรษานี่
อ่านี่เอื้อยเฮาครับผม
ค่ะ
เมียไอ้ดาบเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นบ่
สวัสดีค่ะ
แม่นบ่
นี่
เออ
แซ่บแซ่บค่ะ
กันนี่
อืม
ก็มือนั้นผมมา
อืม
แซ่บคือเก่า
เมา
แซ่บคือเรา
ทั้งมืออยู่เฮือนเขาหอยบ่เอาหมูตกปูน
เอ
มื้อ้นี้มื้อนี้เฮาก็สิมี
ย
กระทำมัน
น้ำชาแน่เนาะเฒ่าแก่เนาะ
ตัวนี้ยางรถอยู่
แกหนาวแกหนาวแกหนาว
เออ แก่หนาวอะ
เกลียดเอา
อากาศหนาวแล้วได้พี่น้อง
บ่ได้มานอนอยู่เฮือนทางในเด้
เออ
เขานอนอยู่นี่ก็เห็นซุมือ
ฮึบ
บ่
เขาไปเกษตรไม่นอน
สามสองจังหวะนี้ต้องมา
มาอีหลี
เขาถามหาเรืออยู่ได้
เดี๋ยวเมียมาอยู่นำบ่ บ่สิเอาเมียมาอยู่
บ่มีมูลให้เขา
แซ่บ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 มาพี่น้องมา ไอ้หมูไอ้หมู
แต่เขา
อ่า
บ่มีมูลก็เขาว่า
เออคือหอเราเอง
สม
ไอ้มวยเลยเหรอ
ไอ้หมูไอ้หมู
มามาเด้อไอ้มวยมามา
อยากจะของ
แซ่บแซ่บ
จวดจวดน้ำกัน
บ่ม่วน เดี๋ยวไปใส่มาใส่กันยาก
จัดให้ได้ได้หมูนี่จัดให้ได้ได้
มื้อแรกเขาจะไปบ่ายเลย
แต่ว่ามันนั่น
บ่
คอมเมนต์ในในในเฟซบุ๊กมาว่า
คมพิมานแม่คมพิมานแม่
จูให้กินแน่
อ่า
จูให้แล้วเด้อไอ้หมูเด้อจูให้เบิ่งแล้ว
ดูยังอะไรผมก็
เอาอีสานมาบ่ทัน
มาบ่ทันนี้ข้าแต่ไฟใส่เบ็ดอยู่
ไป
ข้าได้ไปไทยเวียด
เอาก็ สองสามร้อยเอง
กระบี่จัดเลยครับ
ทำมันก็ม่วนเลย
ยายยายยาย
ป้าเฮาก็ย่าง มีปลาย่างอยู่เนาะ
เฮ็ดหยัง
ปลาปิ่งหรือปลาหยัง
ป้าบ่มีหัว
นี่เดี๋ยว
ปลาคอครับผมพี่น้องครับก็
เดี๋ยวประคอง
ผมย่ามเบ็ดมามื้อเช้าอีกละ
หัวมีเนาะ
ก็มาพอๆกับทีมงานนี่แหละครับผมพี่น้องครับ
พอหลานเอามา เอามาให้เลย
ย่างเกลือครับผมพี่น้อง
เอาบ่แม่นอยาก
ย่างลูก
ปลา
ป้า
มันจะแซ่บ
หวานๆแล้วครับผมพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังสิ
โอ้
ลุมกินไก่เต่าแก่แล้ว
โอ้ย
สรุปจะโตสรุปจะโต
เจ้าเมื่อตัวหนึ่ง
มันแบบไหนเดี๋ยว
ให้ไปดาเมื่อตัวหนึ่ง
ผมกินตัวหนึ่ง
เออ
ให้เถา
อ่า
ไอ้สาคมไปตัวหนึ่ง
เก๊กเมื่อตัวหนึ่ง
เออ
แล้วกินอยู่นี่สองโต๊ะ
เอาแกไปตัวหนึ่งเอากิน
เอาสี่ไป
แล้วแล้วผมผมไปสามอย่างมูลค่า
บ่อีสานมาอีกตัวหนึ่ง
เอา
ขาหาโต๊ะพอดีเฮ้ยหาหกว่ะ
บ่เอาสี่ไปด้วย เออบ่บ่บ่
หกโต๊ะพอดี
บ่
เดี๋ยวตัวน้ำห้อน
บอกตรงๆเนาะ
เออตัว
อ่า
เดี๋ยวผมไปซื้อน้ำมาก่อน
น้องเลย
ว่าแสดงว่าเจ้าจะเอาไก่ข่อยเมื่อกิน
ว้าย
เอ้
กินอยู่นี่ตัวหนึ่งให้ทีตัวหนึ่งให้ข่อยตัวหนึ่ง
ย โอ้ย
ขาเดียว
สังคมตัวหนึ่งเจ้าตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ผมขาเดียว
ผมก็ได้ยินตัว
โอ้ย วาย
แก้วกระดูก
เออ
ครับ
โอ้
แก้วกระดูก
เออ บ่ได้เข้ากล้องด้วยถ้าเป็นขืนเลย
ไม่ได้เขากองร่นเคือนแล้วเนาะ
ขืน ขืนหน้าแดงเลย
หาเรื่องจริงๆเลยเคือนกองแห้ง มาพี่น้อง สิอบไก่ให้กินมันนี่ เอ้ย
จังกึ่งครับผมพี่น้องครับ เมนูต่อไปเรา
เมียด่าครับเลย มาเต็มว่านว่าท่านในเมื่ออย่าง โอ
บอกเอกว่า
้
ผู้จัดการด่าคักเด้อว่าซั่น
ด่าครับ ลูกกับใครพ่อลูกมัน
มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูหยังครับ
อบอบอบ ว่าจะกิน ว่าจะกินแต่ว่านนี่ มื้อนี้ว่าอบอบเลยมื้อนี้
พอดีเลย
มื้อวานอาหารหลายแห่งมื้อวานเจ้าไปฆ่าแต่พากันไป
ไปหาน้องปลาอยู่
ไปหาใส่เบ็ดอยู่ตั้งปีก็ลักกินแล้ว มื้อเช้ามาฟาดนี่ซอยโจที่ละเว้ยซ้อมน้ำนาเนี่ย
จังกึ่งเลย
อืม คือว่าเขาเฮ็ดเขาเขาเขาเฮ็ดไก่สามตัวเลยแต่สิอบตัวหนึ่งครับ
อ่า แม่นครับ
นั่นแม่งกัน เงินนั่นเบียงกันเนาะ
ดอกแก้วพูด
เงินนั่นเบียงกันเนาะ เออ
นี่นะครับผม
พอดี ขอบคุณ ไอ้สุทธพงษ์เขาเนาะเราส่ง
มือในเฮาพัดเอียนเฮาหลงหลงแกะแกะอันนี้สาไปโพด
ใกล้ไปนะ เออแค่สาเนาะ
นี่ละจะได้ใส่ละอายเอ้ยขอบคุณหลายๆครับอาย จังหวะนี้เฮาก็สิ มักไก่ด้วย รสราชา กับราชาชูรสครับผมพี่น้องครับ มัก พวกไก่พวกปลานี่
เดี๋ยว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 
เป็นราชาชูรสนี่ หาซื้อได้ครับผมในร้านค้าทั่วไปเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเดี๋ยว
มักไก่
มักไก่ครับ
ด้วยราชา
ชูรส
รสราชา
โอ้รสราชา <laughs> ตาไล่เหรอครับตาไล่เหรอ
โอ้ย
เอ้ยตามด้วย
ตามด้วยราชาชูรสครับ
ชูรสครับ
แซ่บ
ราชาช่วยต่างหากรถราชาต่างหาก
ตอนนี้เขาใส่ไปหน่อยเนาะ
ผมมาแล้ว
ครับผม
ครับอย่าใส่ไร
ดีดีดี
ใส่ไรมันสิเบิด
เห็นบอกผมว่าแล้วเรายืน
มันสิเบิด
แซ่บมันแซ่บ
มือผิดช่อง
ใส่หน่อยๆก็แซ่บครับผม
ใส่หน่อยก็แซ่บใส่หน่อยใส่หลายแซ่บคือเก่า
แต่ว่าบอกตามตรงเลยครับผมว่ารสราชานี่มันเป็นผงปรุงรสที่หมักไก่กับหมักเนื้อแล้วก็หมักปลานี่ได้แซ่บแรงมันบ่เค็มครับผม
แต่ว่า
บอก
แต่ว่า
เมื่อกี้ข้างๆเบิ่ง
เขารวมกันมาเบิดเลยเลย
แม่นครับ
แม่นบ่เพื่อสิเป็นรสราชาได้ดิ
อ่า
บึน
มันหลายอย่างหลายเดียวเลยเห็นบ่สุดยอดเลยครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
แซ่บๆ
เพื่อสิเป็นรถราชาได้มันต้องเป็นราชาตัวรถก่อน
เออนี่แอนอยู่ครับแม่ครับโอ้ แม่ครับแม่
เติม
หอยกับหอยซอสเนาะ
ซอสหอยครับผม
เอาใจกูเสร็จ
เพื่อความนัว
เอาพักกันเห็นหยังล่ะทางนี้ พักกันเห็นหยังล่ะ พักกันเล่นขี้ดินแล้วบ่ท่าน
เอาเครื่องในใส่
อุ
กำลังเห็นออกบ้าน
้ยเว้ย พักกันเล่นขี้ดินแล้วเว้ยบ่ท่าน
ฮึบ
นี่ แยงหยังแยงน้ำ เอาไอ้ทิศเมื่อแล้ว
นี่
ฮะเมื่อบ่
เมื่อเมื่อให้มันเมื่อ
มา
แล้วเมื่อยดิ
เป็นอันนั้นบ่ล่ะเป็นอันนั้นบ่ล่ะ
รับรองว่า
รับรองว่าจังได
สุกแน่นอน
สุกบ่
แล้วก็
สุกจังไดมื้อนี้วันเสาร์
<laughs> เอาเด้อบัดนี้เด้อ
เอา
สามสองหนึ่ง
จังหวะนี้ต้องมา
ต้อง ฮึบ
ยังยังไม่แห้งได้
ยังมุมเฮียงดี
ขี้ดินมาถูใส่
เอาไปหากินต้มมาอบบ่เถิด นี่มึงบ่เถิด
นี่มันจะจือ
เมื่อแล้วบ่ไปโชคดีโชคดี บ่ <laughs> ฮี
ไอ้มาไอ้เพชรเอาเมื่อบ่ไอ้เพชร เมื่อบ่
เมื่อเมื่อเมื่อ ติดตามเมืองพี่น้องติดตามเมืองเด้อ เฟื่องโพกแล้วพี่น้องเฟื่องโพกแล้ว นี่เฟื่องโพกแล้วครับ
โทษครับผม
เอาละเอาเอาเอาจากไฟนี่โอเค
ไฟเดียวแต่ว่าใส่เฟืองจักสองสามเทื่อนะ
โอ้ใส่เฟื่องสองสามเทื่อ
ครับแต่ว่าไฟเดียวไงนะ
ครับผมครับ ไฟเดียวเนาะ
เออเพราะไฟบ่ดับดิ
โอเค ครับครับไฟบ่ดับ
ผมมีไฟบ่ครับมีไฟบ่
บ่มีครับไฟอยู่ในเตาครับไฟในเตาครับ
บ่ ว่าแต่มีไฟดิแต่ว่าคนไม่มีไฟดิสินะ
บ่ครับคน คนหมดไฟครับ
โอ้ยเบิดไฟอะพี่น้อง
นี่กำลังสิอบไก่ครับหลายเมนูแห้งมื้อนี้ หนึ่งจังหวะนี้ต้องจูดครับจูดเลยครับ นี่นี่ไฟมีบ่ล่ะแก๊สก็บ่มี ลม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 
สิเบิดไฟไปสิ
นั่นนั่น แช็ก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  บางลมเลยตีน้อ โอ้ย ไฟวันติดปูปูแล้ว
เอาเอาเอาไฟมาเลยครับ
นี่ ไปแล้วไปแล้ว เอาเอาเพื่อใส่สองเถื่อป่ะ
อบวง
เอาเพื่อใส่สองเถื่อป่ะ
เอาจักสามไปเลยครับ
เอาสามเถื่อ
อบแอง
อบแอง
อบวงดีกว่ามั้งผมว่า
อบแองแองแองตัวนี้มันแอง
อบวงดีกว่า
ตัวนี้มันแองแองดิ้นเลย
ไอ้อบวงดีกว่าองค์ดิ้งสิบ่มีบ่
นี่
โอเคได้เวลาแล้ว
เดี๋ยวเวลาเนาะ
จักสิสุกบ่สุกเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้มันก็วันเสาร์แล้วเนาะ
สุกแล้วมันสุกแล้ว สุกแล้วเสาเลย
โอเคครับผมพี่น้องครับ เราต้องกวาดดินออก ก่อนเด้อพี่น้องเด้อจังหวะนี้มันเดี๋ยวมันสิโขลงใส่ถ้วย แต่ว่าถ้วยให้มันสูงอยู่หรอกเนาะเฒ่าแก่เนาะ
แต่ว่าเขาต้องหานี่มัน เอาไฟใหม่กันมาจับหวยกันไปนะมัน ตอนนี้มันอยากลมเนี่ยจะหน่อย มันโยกขึ้นไปมัน
โอ้ยนี่ดิทางนี้ดินี่เดี๋ยวเอาทางนี้ออกมาก่อน
เป็นยังไง สุกบ่ล่ะสุกหรือไม่
หมดแล้วเนาะ
มันเสาร์แล้ว
เอา
เดี๋ยวเปิดแห้งนี่เลย
เปิดแท่งเนาะเอา
เปิดเบื้องเปิดเบื้องกันเปิดเบื้องกันเปิดเบื้อง
ลิ้นบ่ลิ้นบ่
บ่อย่า
ลิ้นบ่
หกสี่เยียวบ่หกสี่เยียวบ่
หกเจียวบ่นำเด้อ สามสองหนึ่งจังหวะนี้ต้องมา
กินกิน
มามา
โอ้ยสุดยอด
เออติดตัว
อุ้ย
งามงามงาม
พี่น้องเอ้ย
จัก
โอเค
โอเคโอเคจักไฟครับ
ใช่ครับ
จักไฟ
ไฟเดียวแต่ว่าใส่เฟืองสามเสือ
ใส่เบอร์ครับโอเค ทำไมมันสิไงมันสิไงมันล่มมันล่ม
นั่นเครื่องในใส่ได้น้ำซุปเลยน้ำนัวได้น่ะ
เออนัวได้ในถ้วย
น้ำนัวสวยเลย
พี่น้องสิสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อขี้ดินบ่ลงบ่ลงในถ้วยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า
ไปเรื่อยๆบัด
คือห่อนแท้
มันบ่เย็นเนาะครับ
บ่เย็นเนาะ ไปเฮามาเถินเรียบร้อย
นี่ครับผม หอม
ไปเมื่อก่อนเด้อมาเถิน โอเคตัวไปก่อน
แต่ว่ามันสีแดงๆเนี่ยอยู่เด้อ
สุกแล้ว
สุกเนาะ สุกจนเสาแหละ
เสาร์วันนี้วันเสาร์ดิ ไปเมื่อก่อน
แบตกล่องหมดครับผมตอนนี้ใส่แบตโทร ใส่โทรศัพท์ด้วยพี่น้องด้วยบัดนี้
ไปแล้วไปแล้วเมื่อเบิดโลก
เอาถุงเลยถึงเมื่อ
บ่
ว้าว
เออ
ทำหวยบ่
แต่บ่หูแต่
บ่หูแล้วเศร้าหูแล้ว
ครับผมพี่น้องเอ้ย
ก็เห็น
จังกึ่งเลย
ทางไอ้บอกว่าลูกมึงเด้อ
ไอ้ฮักไอ้ฮักครับไปเปิดอูอยู่สมปอยเนี่ย
โอเคครับผม
สมปอย ไอ้ฮักเล่น
เนี่ยครับว่าน้อง
ถนนไทยสองสองหก
แต่แล้วสองหก
ลุกดีอยู่ครับผมมันอยู่ทั้งเทิงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวห่อลาดโดยน้ำอยู่ในถ้วย นี่โอเคมาเท่านี้พวกเครื่องในมันที่เฮาเอาใส่ถ้วยอยู่ในก้นก้นขวดปุ๊บ เฮาสิเอามาคั่วในกระทะอีกทีหนึงพอดี ความร้อนมันบ่อยู่มัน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 บ่ลงไตนะครับผมความร้อนมันอยู่เทิง โอเคเดี๋ยวรอให้ตัวนี้สุกจักหน่อย
เงี้ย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 
มือต้นไหนมือต้นมือ
กูหยำของแขวกูหยำกูหยำเนี่ย
นะครับผม
บอกกันสารไม่ได้ลุ้น กันสารบนดี
เอ็กนี่ครับ
มัวให้ลุ้น มันต้องแอบไปก่อนบ่ มันต้อง
แซ่บด้วย
ไปก่อน
เป็น
คนเท่านั้น
ไก่ไข่คือแซ่บว่ะ
จักแล้ว
เป็นตาอบอีกเลยเนาะ เออ
ไอ้ด่าเราจนเมื่อเนาะแล้วเราได้ไกลไปตัวหนึ่งคนยังผมได้ว่าท่านไหนอยู่นี่
เมียเปล่า วายของผมเนี่ยขาหนึ่ง
หัวมีอยู่เนี่ยมันอยู่สิหายอยู่
ไงอยู่
ตาพวกพวกครับ หัวแดงมันนำนำเมืองมัน
เขาหาข้อมูลทั่วเลย
ครับผมพี่น้องครับ
มาได้หมู
ไปว่า
ลูกโอ้ยมา
หนึ่งแล้วแล้วแต่เสาที่หา
เข้ากัน
วันนี้ไก่อบแอ่งครับ
ไก่อบแอ่งเนี่ย
มันต้อง
บ่ปฏิว่าคิดในโมดูกูบ่ได้กินน้ำ
ลุงแบ่งเพิ่นไปเกี่ยวเกี่ยวหญ้าให้งัว
น้อยเอกเหรอ
โอ้ได้นะมันน้ำลายโผล่เลย เฮ้ยยกมาเลยดิ
เอามือคนหน้า
ทั้งเมนูอาหารสิงโตเนาะแกเนาะ
ครับ
ทั้งเมนู
ไก่
ไก่อบแอ่งเถ่าแกเนาะ
แอ่ง
แซ่บแห้งเลย
มือนี่ไก่สามตัวเลย โอ้ย
ไก่สามตัวอบตัวเดียว
ตัวเดียวครับ
ครับ
กะมื้อนี้บ่เอกเรานานๆมามา
ไป
มาที่หนึง ต่อไปเป็นช่วงฤดูเกี่ยวเขาเราสิได้มาดูๆอยู่ เดี๋ยวเราก็จะได้พบกันเรื่อยๆครับผมพี่น้องครับ
แต่ว่าเพื่อนเพิ่งเข้ามาอยู่เลย
เดี๋ยวค่อย
เพื่อนเข้ามา
เดี๋ยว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 
สิเมื่อวันแรก
นะ
สิเมื่อวันแรก
เมื่อกี้ว่าจะกลับไป
โอเคครับผมพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ต้องฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก่อนมื้อนี้เป็นเมนูแซ่บๆครับผมบ่าวเอกเราก็โดนๆมาเถื่อเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าครับผมช่วงนี้ช่วงเกี่ยวเขาเนาะบ่าวเอกเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวจะได้พอกันเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
ครับผม สวัสดีครั
สวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้า
อีสาน
ออด
หลอ
นี่หลอดล้างก่อน
บ่มีสามสองหนึ่งไปบ่
สามสองหนึ่งจังหวะนี้ต้องมาโอ้ย